ทำความรู้จักล่ามของโค้ชปาร์ควอลเลย์บอลชายไทย ทั้งสวยเก่ง แปลได้ถูกใจเหลือเกิน รู้จักมิวสุวัธิดา วุฒิจารีเลิศสกุล ล่ามประจำทีมวอลเลย์บอลชายไทย แปลคำพูดโค้ชปาร์คกีวอนได้แบบอรรถรสถึงพริกถึงขิง ควันหลงหลังเกมการชนะทีมชาติไทยพบทีมชาติกาตาร์ศึกวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย 2023 ณ ประเทศอิหร่าน ท่ามกลางกองเชียร์แน่นสนามเมืองอูเมีย นัดตัดเชือกรอบ 12 ทีมสุดท้าย แม้ว่าน่าเสียดายที่ทัพลูกยางหนุ่มไทยไม่สามารถฝ่าความแข็งแกร่ง และฟอร์มอันแน่นอนกว่าของหนุ่มกาตาร์ไปได้ทำให้แพ้ไป 0-3 เซต 23-25 19-25 และ 22-25 โดยหนึ่งในไฮไลท์เด็ดที่ได้รับคำชื่นชม นอกเหนือจากความสามารถของทีมชายไทย ที่พัฒนาขึ้นอย่างมากจนสู้กับทีมแถวหน้าได้สนุก คือคำพูดปลุกใจแก้เกมของโค้ชปาร์คกีวอน โค้ชชาวเกาหลีใต้ที่เก็บทุกเม็ดละเอียดทุกลูก ดังที่ตอนหนึ่งแม้ว่าไทยจะขึ้นนำอยู่ แต่โค้ชปาร์คก็พูดกระตุ้นให้ทีมฮึกเหิมขึ้นไปอีกว่าเราไม่มีศักดิ์ศรีเหรอ เรามันทีมชาติไทยนะแฟนๆวอลเลย์บอลที่ดูสดหลายคนที่ได้ฟังเสียงแปลภาษาไทยถึงกับตะลึงทันที ทั้งความหวานไพเราะของน้ำเสียง แต่ก็ทรงพลังฮึกเหิมในคราวเดียวกัน หลายคนอยากรู้ว่าล่ามคนเก่งที่คอยแปลคำพูดของโค้ชปาร์คให้หนุ่มๆระหว่างเกมคือใคร วันนี้เราพาไปทำความรู้จักเธอค่ะ ล่ามของโค้ชปาร์คกีวอนคือมิวสุวัธิดา วุฒิจารีเลิศสกุล มีรายชื่อไปกับทีมในฐานะเจ้าหน้าที่ประจำทีม บอกเลยว่าทั้งสวยน่ารักมากความสามารถ ดีกรีจบการศึกษาจาก National University of Singapore Appalachian State University และ LSE London Hampstead แฟนๆ สามารถเข้าไปให้กำลังใจเธอได้ทางเพจโลกของมิว และ Facebook สุวัธิดา วุฒิจารีเลิศสกุล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก indrawoodthetiger.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ